เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวจากชุมชนปฐมอโศกในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะคะ ข่าวแรก การเกี่ยวข้าวครั้งแรกของนักเรียนชั้นม หนึ่ง และการจัดเก็บข้าวเปลือกเข้าโกดังที่นาแรงรักแรงฝันจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ทั้งนักเรียนและครูผู้ใหญ่และผู้ปกครองนักเรียน ได้มีการลงแขกเกี่ยวข้าวกันค่ะ ในส่วนของนักเรียน ก่อนการทำงานมีการประชุมแบ่งงานกัน และสำหรับนักเรียนที่ส่วนใหญ่เป็นชั้นม หนึ่ง ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในการเกี่ยวข้าวของพวกเขา ซึ่งแต่ละคนก็ไม่มีประสบการณ์ในการเกี่ยวข้าวเลย ดังนั้นก่อนการปฏิบัติงานจริง ท่านสมณะตรงมั่น จึงต้องมีการสอนเทคนิคและขั้นตอนต่างๆ ตั้งแต่วิธีจับเคียว วิธีเกี่ยว ความยาวของต้นข้าวที่จะต้องเกี่ยวและการป้องกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียนด้วย ปีนี้ต้นข้าวของเรางามมาก จึงต้องมีการนาบข้าว เพื่อทำให้ต้นข้าวเอนราบไปกับพื้นก่อน เพื่อสะดวกในการเกี่ยว ถึงแม้จะยังเป็นมือใหม่หัดเกี่ยว ยังเกี่ยวไม่ค่อยเป็นกัน แต่ทุกคนก็ทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจกันเป็นอย่างดีค่ะ เนื่องจากที่นาของเรามีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ ทำให้การเก็บเกี่ยวโดยใช้คนอย่างเดียวจะไม่ทัน จึงจะมีบางส่วนที่ต้องใช้รถเกี่ยวด้วยค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้าวเปลือกที่ใช้รถเกี่ยว และตากไว้บางส่วนแห้งแล้ว จึงต้องมีการบรรจุใส่ถุงปุ๋ยเพื่อจัดเก็บ ทั้งนักเรียนและผู้ใหญ่ก็มาช่วยกันกรอกข้าวใส่ถุงปุ๋ยกันอย่างขมักเขม้น เมื่อบรรจุถุงเสร็จแล้วก็ต้องมีการชั่งน้ำหนัก และเขียนชื่อพันธุ์ของข้าวแต่ละถุงไว้ด้วย เพราะข้าวที่ปลูกมีหลายสายพันธุ์ ข้าวจะได้ไม่ปนกันค่ะ เสร็จแล้วจึงนำไปเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยไว้ที่โกดังเก็บข้าวต่อไปค่ะ
ข่าวต่อมา ข่าวการต่อเติมห้องพิเศษที่สวนรักฟ้าบูชาดิน และการปรับปรุงหลังคาอาคารทอฝันค่ะ
ที่สวนรักฟ้าบูชาดิน หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าเก้าไร่ ซึ่งเป็นเป็นบ้านพักของอาน้อมบูชา และเป็นอีกที่หนึ่งสามารถรักษาปฐมพยาบาลผู้เจ็บป่วยด้วย ได้มีการต่อเติมห้องพิเศษสำหรับพยาบาลผู้ป่วยชาวปฐมอโศก โดยจะมีอาหมอน้อมบูชาเป็นผู้ดูแลหลักค่ะ ซึ่งจะทำเป็นสองห้อง ห้องเล็กหนึ่งเตียง และห้องใหญ่สองเตียง มีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้อง สำหรับความเย็นก็มีให้เลือกได้สามแบบด้วยกันค่ะ คือแบบลมธรรมชาติก็ได้ แบบพัดลมก็มี หรือจะเย็นแบบเปิดแอร์ก็ได้เหมือนกันค่ะ อาคารทอฝันเป็นที่รับรองแขกและผู้มาอบรมต่างๆกับทางปฐมอโศกค่ะ ซึ่งได้ให้บริการกับผู้คนมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้ว ย่อมมีการเสื่อมโทรมเป็นธรรมดา คือเกิดหลังคารั่วค่ะ จึงต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมหลังคาเสียใหม่ โดยจะถือโอกาสนี้ยกจั่วให้สูงขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้บรรยากาศโล่งโปร่งสบายขึ้นค่ะ
ข่าวต่อมา ข่าวการจัดโรงบุญเนื่องในวันพ่อแห่งชาติของชาวชุมชนปฐมอโศกค่ะ
และสำหรับปีนี้ชาวชุมชนปฐมอโศกมีการจัดกันหลายที่ค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมนี้ คุณแม่ขวัญเมืองนวาระแจกอาหารที่วัดทรงธรรมกัลยาณี เขตเทศบาลนครปฐมค่ะ ค่ะ วันที่ ห้า ธันวาคม เราจะมีจัดทั้งหมด สิบสี่ โรงบุญค่ะ โดยโรงบุญที่ หนึ่งถึงสี่ เป็นของโรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมอโศก โดยแยกแต่ละฐานงาน หนึ่ง ฐานแปรรูปอาหาร สอง ฐานสื่อบุญนิยม สาม ฐานเชื้อดี สี่ ครูรุฝนฟ้าและนักเรียนวิชากิจกรรมบุญนิยม ม สี่ ม ห้า ห้า คุณกิตินวาระ หก ครอบครัวสายน้ำ เจ็ด คุณแม่ใจงามโยมรำ ซึ่งทั้งเจ็ดโรงบุญนี้จัดกันบริเวณหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐมค่ะ แปด ที่ร้านอาหารมังสวิรัติปฐมอโศก เก้า ที่ร้านดินอุ้มดาวสอง ปฐมอโศก สิบ ที่ร้านหิ่งห้อย หมู่สาม ตำบลพระประโทน สิบเอ็ด ที่หน้าชุมชนปฐมอโศก โดยคุณแม่ใจบุญ สิบสอง ที่ศาลเจ้าพ่อพญาจักร อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี นำโดยป้าเกียว ครูรุแก้วตะวัน และนักเรียนม หนึ่ง สิบสาม ที่วัดหนองตาโก ตำบลเขาน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นำโดยครูรุศิลเกื้อและนักเรียนม หนึ่ง สิบสี่ ที่ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทย จังหวัดนครปฐมค่ะ สำหรับการจัดโรงบุญของชาวปฐมอโศก ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังจะมีการจัดกันต่อเนื่องทุกวัน จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ส่วนจะเป็นที่ไหนและบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น ทางทีมข่าวปฐมอโศกจะมีการนำเสนอให้ชมกันต่อไปค่ะ
จบการรายงานข่าวจากชุมชนปฐมอโศกไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ